กอเอ๋ยกออะไรนะ
ไข่ไข่แล้ว
ขอ เออขอไข่ในล้าว
ของเรา
ขอโคตรของเรา
คงให้กาลา
ขอควายเข้านา
คงคอยเกิดขัง
ขอขนขึงขัง
คงกังกังป่า
ขอข้างข้างฝา
งูไก่กะ
งองูใจกล้า
โยจานใจ
จอจานใจด
อดีจิตอีดัง
ชอชิงดีดังแล้วเลยต่อชอช้างเลยนะชอช้างตีดังใช่ไหม
ไม่ใช่
ชอช้างวิ่งหนีป่ะ ฮะ ใช่ไหม
เธอ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วอะไรอ่ะชอช้างวิ่งหนี
โยตังไม่หนี
ชอช้างวิ่งหนี
โดย ไม่ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เขาเหรอ ซอโซ่อะไร
โดยโดยำดี
โชโจลามพี
ในกูกัน
เธอเจอคู่กัน
หยุดดอกพา
ยอหญิงโสภา
เออมัน
ยอยาสมพันธ์
ตักหุ่นหุ่น
ตอนตักคุณหัน
ต่อจัดหล่อ
จอฐานเข้ามาลอง
รอว่าขาว
ตอนโตหน้าขาว
ตาเดินมอง
มันเท่าเดินย่อง
เลยไม่มอง
นอนเนไม่มอง
เลยเบิ้ลมัน
ตัวเด็กอึ้งมุน
เออดังตรง
ตัวเต่าหลังตุ้ง
ต่อ จึงเบ็ดผล
ทอถุงแบกขุน
หอหมดคน
สนทหารอดทน
เราตรงนี้ดม
ตัวตรงคนนิยม
หัวไข่
หนูผักไข่
มารับผม
ไม้ทับถม
อบากางกม
ปอปาตะกลม
บะปิ้งดำดัง
ปอบึ้งดำลัง
เมื่อว่าต้นทาน
ปอปาตุนทาน
อวันมันตั้ง
ประมาณวางตั้ง
บอบาดาตัง
พอฟันสะอาดจัง
บอบางกัดตั้ง
พอฟันสะอาดจัง
บากางใบ
เติมเผากลางใบ
ได้มาแล้ว
ย่ามาแล้ว
พี่มาแล้ว
โอ้พี่อะไร
พี่ใหญ่
พี่อะไรอ่ะพอสำเภากลางใบ
พี่ บากางใบ
แล้วอะไรต่อ
มาคึกคัก
งออาคึกคัก